ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ช่วงนี้เราจะเห็นอ้อยเป็นโรคใบขาวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับโรคใบขาวเนี่ยมันเกิดจากเชื้อไฟโตพลาสมานะครับโรคใบขาวส่วนมากก็มีพาหะอยู่ก็คือเพลี้ยจักจั่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อมันอยู่ในท่อนพันธุ์แล้วเนี่ย มันก็จะมีเชื้อติดอยู่ตลอดต้องระวังนะครับถ้าหากแปลงไหนที่เราเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์อ้อยขาวเยอะเนี่ยอย่าเอาไปขยายทำพันธุ์นะครับท่านดูตอนนี้เลย เลือกตอนนี้เลยแปลงเนี้ย หรือร่องเนี้ย มันโอเคแล้วนะมันไม่มีใบขาวนะ ก็ mark ไว้บันทึกไว้จดไว้จำไว้ว่า เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ไปทำพันธุ์อ้อยได้แต่ถ้าดูแล้วผลปรากฏว่ามันมีโรคใบขาวนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับอย่าเอาแปลงนั้นทั้งแปลงไปทำพันธุ์ เพราะเมื่อคุณเอาไปทำพันธุ์เนี่ย ถ้าอ้อยหนึ่งลำ มันเป็นโรคใบขาวใช่ไหมครับมันประกอบไปด้วยข้อตาอีกประมาณเกือบ20ข้อเนี่ยแล้วคุณเอาข้อตาพวกนี้ไปปลูกซึ่งมีเชื้อโรคใบขาวอยู่แล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณทำให้มันอ่อนแอหรือมันอ่อนแอต่อสภาพอากาศนะฮะ มันก็จะขาวขึ้นมาอีกจาก1มันจะเป็น10เป็น20จาก20มันเป็น200เลยนะครับ200 300เลยแล้วมันก็จะระบาดไปทั่วนะครับเพราะฉะนั้นพยายามดูให้ดีนะครับช่วงนี้สำคัญที่สุดดูเลยว่า มันเป็นโรคใบขาวไหม ร่องนั้นหรือแปลงนั้นทั้งแปลงถ้ามันมีเปอร์เซ็นต์ใบขาวสูงอย่าเอาไปทำพันธุ์นะครับ อันนี้ฝากถึงชาวไร่ทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนถ้าท่านเป็นชาวไร่อ้อยระวังเรื่องโรคใบขาวด้วยตอนนี้ระบาดหนักครับ